ประเด็นเรื่องการที่ว่า เอ๊ะทำไมไปบินอ้อมนะคะทำไมต้องไปบินอ้อมอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนี่พี่อยากจะพูดในภาษาที่ง่ายเลยเอางี้ดีกว่าเราไม่ได้ขอบินผ่านประเทศที่ มีความเสี่ยงว่าอาจจะไม่ได้รับอนุญาต หรืออาจจะได้รับอนุญาตแต่ล่าช้า เหล่านี้เราไม่ได้ขอเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ย คิดว่าการเสียเวลาอ้อมสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ยมันดีกว่าที่เราจะต้องไปขออนุญาต ถามว่ามีประเทศอื่นเขาบินได้อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะหรือจริงๆถ้าเราขอเนี่ยอาจจะได้ก็ได้ แต่ว่า เราไม่อยากเสี่ยง เราไม่อยากรอ การบินอ้อมนักบินบินเพิ่ม 3-4 ชั่วโมงเนี่ยเราคิดว่าไม่ได้เป็นประเด็นนะคะ ขอขอบคุณ สายการบินไม่ว่าจะ TG นกแอร์ แอร์เอเชียแล้วก็ Lion Air ที่เข้ามาร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ด้วย ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะมีประเด็นใน โซเชียลมีเดียหรือในสื่อบางอันประเด็นเรื่องการที่ว่า เอ๊ะทำไมไปบินอ้อมนะคะทำไมต้องไปบินอ้อมอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็ได้เคย ชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนไปบ้างแล้ว แล้วก็เมื่อวานท่านอธิบดีกรมเอเชียใต้ก็ไปให้ข้อมูลโดยละเอียดนะคะนี่พี่อยากจะพูดในภาษาที่ง่ายเลยเอางี้ดีกว่าเราไม่ได้ขอบินผ่านประเทศที่ มีความเสี่ยงว่าอาจจะไม่ได้รับอนุญาต หรืออาจจะได้รับอนุญาตแต่ล่าช้า เหล่านี้เราไม่ได้ขอเลยนะคะ ที่เราไม่ขอทำการบินผ่านประเทศเหล่านี้เนี่ยเพราะว่าเราเนี่ย คิดว่าการเสียเวลาอ้อมสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ยมันดีกว่าที่เราจะต้องไปขออนุญาต สมมุติเราต้องขออนุญาตผ่านประเทศที่เขา ปกติแล้วเขาไม่อนุญาตให้บินปลายทางไปอิสราเอลเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยมันจะต้องไปขอหลายประเทศ มันจะต้องไปขอในสิ่งที่ เหมือนกับว่าเป็นกรณีพิเศษเนี่ยนะคะมันอาจจะใช้เวลาในการขอทำการบินเหล่านี้ สู้เราเอาให้ชัวร์ๆว่าเราขอแล้วเราจะได้แน่เนี่ยนะคะ ซึ่งปกติการขออนุญาตเส้นทางการบินเนี่ยถ้าเป็นในภาวะปกติเนี่ยใช้เวลาเป็นสัปดาห์นะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เร่งรัดให้ทุกสถานทูตที่อยู่ในพื้นที่ได้ติดต่อกับกระทรวงการต่างประเทศนั้นๆเนี่ย ให้ไปเร่งรัดมาให้นะเราไม่ได้ขอเพราะว่าเราอยากให้มันเร็ว เราไม่อยากให้เกิดความเสี่ยงในการล่าช้านะคะ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็ ถามว่ามีประเทศอื่นเขาบินได้อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะจริงๆบางประเทศเขาก็มีความตกลงกันหรือจริงๆถ้าเราขอเนี่ยถ้าเราได้ยื่นขอไปเนี่ยในห่วงนี้เป็นห่วงของสถานการณ์สงครามสถานการณ์มนุษยธรรมเนี่ยเราอาจจะได้ก็ได้แต่ว่า เราไม่อยากเสี่ยงเราไม่อยากรอเราไม่อยากให้พี่น้องคนไทยต้องเสียเวลารอในเรื่องการขออนุมัติอะไรต่างๆอย่างนั้นเนี่ยการบินอ้อมนักบินบินเพิ่ม 3-4 ชั่วโมงเนี่ยเราคิดว่าไม่ได้เป็นประเด็นนะคะแล้วก็ที่ จริงๆเนี่ยต่อจากนี้ไปก็ในเรื่องของการจัดเที่ยวบินก็ในเรื่องของว่าเอ๊ะบางคนถามว่ามันทำให้เที่ยวบินน้อยไปหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องบินอ้อมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเที่ยวบินที่เรากำลังจัดอยู่เนี่ย มีเยอะแล้วก็จะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยตัวเลขที่เราให้ลงทะเบียนไปเนี่ยนะกับตัวเลขที่มาเนี่ยมันไม่เท่ากันมันน้อยกว่าตัวเลขที่ลงทะเบียนอย่างนั้นสิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดเนี่ยปัญหาอุปสรรคที่สำคัญที่สุดก็คือการที่พี่น้องคนไทยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะเดินทางมายังท่าอากาศยานยังไงอันนั้นแหละเป็นจุดที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่สำคัญที่สุดแต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือว่ามาเลยค่ะคือตอนนี้ก็คือว่าคือคุณลงทะเบียนก็ลงทะเบียนหรือไม่ต้องลงทะเบียนก็มาเลยที่ศูนย์ตอนนี้เราได้ประกาศไปว่าขอเชิญมาที่ศูนย์เลยพี่น้องที่จะกลับบ้านเนี่ยนะคะก็ให้มาที่ศูนย์แล้วค่อยมาดำเนินการในรายละเอียดเรื่องต่างๆที่ทางศูนย์พักพิงเนี่ยนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ย ในเหตุการณ์หนังสือเดินทางจะไม่มีใช่ไหมอย่างนั้นก็จะมาทำเอกสาร CI Certificate of Identity หรือเอกสารที่แสดงตัวตนเพื่อให้เดินทางได้ชั่วคราวเนี่ยในระหว่างที่อยู่ที่ศูนย์พักพิงนะคะอย่างนั้นก็สิ่งที่เป็นประเด็นที่เราพยายามที่จะดำเนินการมากที่สุดก็คือในเรื่องของการ ให้พี่น้องคนไทยสามารถเดินทางมาพักรอที่ศูนย์พักพิงแล้วก็เดินทางขึ้นเครื่องบินได้โดยเร็วนะคะแล้วก็ได้กลับ